สวัสดีจ้ามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน แกงไตปลานี่ <laughs> มื้อนี้กินแกงไตปลาแล้วก็มีไข่เจียวนะจ๊ะเนาะ ผักก็มีอุ้ยบักสตอพี่ปูนั่นแหละส่งมาให้จ้ะนี่ก็บักแตงสตอกินกับสตอจ้า มันอาจสิบ่เห็นแน่จ้ะเนาะ มากินกันเลยจ้ะไข่เจียว มาเลยจ้าวันนี้กินข้าวสวย สตอไอ แกงไตปลา มีหน่อไม้นำพี่น้องอุ้ยจินละมากิน มากินกันเลยจ้าสตอเม็ดๆเลยวันเนี้ย กินกับสตออร่อย อันนี้ก็ใส่เนื้อปลานะพี่น้อง แกงไตปลานะ กินกับสตอ ใส่หน่อไม้หลายๆมีเนื้อปลาหลายๆแซ่บ ไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆ จินไปฉีดวัคซีนมาไงจ้ะเมื่อวาน <laughs> ไปฉีดอยู่ บางซื่อ สถานีกลางบางซื่อสถานีรถไฟฟ้า เนี่ยเนื้อปลาเน้นๆเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยยั่วๆเลยจ้า มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะ วันนี้ กินแกงไตปลา หน่อไม้ใส่หลายแซ่บแซ่บ กรุบๆเลยจ้ะหน่อไม้กรุบๆเลย สตอพี่ปู ส่งมาให้นะจ๊ะ จินกับแกะใส่ตู้เย็นไว้ ใส่เนื้อปลาทู ปลาโอมั้ง แกงไตปลามันก็เป็นเหมือนคล้ายๆน้ำปลาแดกบ้านอีสานแหละเนาะจ้ะเนาะ จินไปซื้ออยู่ ในหมู่บ้านนะจ้ะเป็นร้านอาหารไต้เนาะ ไข่เจียว กินมักตรงมันใส่น้ำใหม่อ่ะมากมาก กับข้าวมันไกลนิดนึงแล้วจ้ะเนาะ รู้สึกว่ามึนๆงงๆอ่ะ หน่อไม้พี่น้องแซ่บๆเลย สตอ เขาให้เนื้อปลาหลายๆเลยจ้ะเนื้อปลา หูจักกัน <laughs> มาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกัน บางคนเพิ่นก็บ่มักกินเนาะกินแล้วมักกิน มักกินอยู่ กินได้อยู่มีหน่อไม้ แต่ว่ามันจะเผ็ดเผ็ดเผ็ดหลายพี่น้อง เผ็ดมาก เนื้อมันจะออกอะพี่น้อง เผ็ดหลาย ยุงกัด ไข่เจียว ใส่หน่อไม้ แซ่บ แมว แมว เผ็ด แต่มันก็แซ่บนะจ๊ะ คนมักเพิ่นก็ว่าแซ่บอะเนาะจ้ะ เผ็ดก็กินไข่ ทอดไข่ เผ็ด สะตอเยอะอย่างหลายพี่น้อง พี่ปัวมาให้ แกะใส่ตู้เย็นไว้ อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปกินแกงไตปลาเผ็ดๆ ร้อนๆ เลย โอ้ พริกแกงเพิ่นนี่เผ็ดอีหลี แต่ว่าแซ่บ ใส่หน่อไม้ ใส่ปลาโอละมั้งนี่ คือปลาทูก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บ ก็มีไข่เจียวเนาะจ้ะเนาะ สะตอ โอ้ย เข้ากัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ